เมืองกรุงเก่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นอีกจังหวัดหนึ่งในพื้นที่ภาคกลางนะครับที่กำลังขับเคลื่อนเดินหน้าไปสู่ความเป็นเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล โดยล่าสุดได้มีการจัดทัวร์อารยสถาปัตย์ให้มนุษย์ล้อสามารถลงเรือเที่ยวชมความงามของสองฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในเมืองกรุงเก่าได้โดยสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมบรรยากาศจะเป็นอย่างไรต้องไปชมกันเลยครับ มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลร่วมกับททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและเครือข่ายมนุษย์ล้อทูตอารยสถาปัตย์จากการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการของสายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ลงพื้นที่สำรวจอารยสถาปัตย์เพื่อจัดทำเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยได้มีการเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวจากทางบกสู่ทางน้ำด้วยอุปกรณ์ Friendly Design แผ่นพับทางลาดลงเรือเพื่อให้นักท่องเที่ยวทุกวัยทุกสภาพร่างกายสามารถมาเที่ยวอยุธยาได้สะดวกทันสมัยปลอดภัยสบายใจหายห่วง วันนี้นะครับเราก็ทราบข่าวจากแฟนรายการทางบ้านว่าที่เมืองกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเขาได้มีการจัดทัวร์ทางน้ำคือทัวร์อารยสถาปัตย์ที่ผู้ที่ใช้วีลแชร์เนี่ยสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาในเมืองกรุงเก่าได้
ก็ด้วยความที่เราคำนึงถึงคนนะฮะที่ทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายในการ อยากจะเปิดโอกาสให้ในการเดินทาง แล้วก็การท่องเที่ยวทางน้ำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็ถือเป็นไฮไลท์ที่มีมานานแล้วนะครับ เราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะทำยังไงที่เราจะสามารถพามนุษย์ล้อไปเที่ยวล่องแม่น้ำได้ ก็เลยมาเจอที่วัดบางกระจะเนี่ยครับว่ามีโอกาสมีความเป็นไปได้ในการที่จะนำพามนุษย์ล้อครับ ลงไปในเรือล่องเรือกระแชงในแม่น้ำเจ้าพระยาของเราได้ครับ
อันนี้ก็คือเป็นเรือปกติทั่วไปใช่ไหมคุณนัตตี้ฮะเนี่ยฮะก็เอาอุปกรณ์แผ่นพับทางลาดมาเชื่อมนั่นเองเห็นไหมนี่ดูเป็นต้นแบบได้เลยเนี่ยนะมีการท่องเที่ยวทางน้ำเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้เลยนะแล้วก็เข็นขึ้นไป ดึ๊บนี่ระวังหน่อยนะ เห็นได้ว่าเห็นไหมทุกอย่างนี่ nothing is impossible นี่นะไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ปกตินี่พูดถึงทางเรือสมัยก่อนนะวีลแชร์หมดสิทธิ์แต่ด้วยความเจริญก้าวหน้าของโลกยุคใหม่แล้วก็มีคนเนี่ยคนที่มีความคิดก้าวหน้าแล้วก็มุ่งมั่นลงมือทำอย่างเงี้ยภาคเอกชนภาครัฐก็ช่วยกัน
เป็นโอกาสที่ดีสำหรับท่านที่เดินทางไม่สะดวกสำหรับท่านที่ใช้ล้อในการเดินทางเนี่ยสามารถที่จะท่องเที่ยวทางเรือได้ โดยเฉพาะพระนครศรีอยุธยาเนี่ยการท่องเที่ยวทางเรือเนี่ยถือเป็นการท่องเที่ยวที่สำคัญอีกเส้นทางหนึ่งครับ
นี่อย่างวันนี้นะนี่เมนูขนมนมเนยนี่ชาวบ้านก็จะมีรายได้
ได้ครับ
นะตามมาผอ.ตูนนะเนี่ยอย่างนี้ถือว่าทำให้ชุมชนคึกคักเข้มแข็งขึ้นเยอะไหมฮะ
ก็ก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนในชุมชนครับไม่ต้องไปถึงในชุมชนถ้าไปก็ดีครับแต่ว่าบรรยากาศการเดินทางสองฝากฝั่งลำน้ำนะครับได้อรรถรสแล้วก็ยังได้รับประทานของอร่อยจากชุมชนนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเศรษฐกิจท้องถิ่นไปในตัวครับ
ผอ.ตูนมองศักยภาพของเมืองกรุงเก่าในการทำทัวร์อารยสถาปัตย์ทัวร์สุขภาพทัวร์ผู้สูงวัยแล้วก็มนุษย์ล้อคนพิการนี่ยังไงบ้างครับ
ก็แนวทางคือเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับในอนาคตที่สดใสนะครับแล้วก็ กิจกรรมต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในระยะอันใกล้การเดินทางทางเส้นทางน้ำเนี่ยก็เป็นบรรยากาศหนึ่งสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้เลือกสัมผัสนะครับวิถีชีวิตชาวบ้านสองฟากฝั่งลำน้ำนะครับได้รับประทานขนมอร่อยๆของชุมชนนะครับแล้วก็ได้ชมโบราณสถานสองฟากฝั่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองเนี่ยก็ light up ให้นะครับถ้ามาในบรรยากาศยามเย็นเนี่ยก็จะยิ่งเข้าบรรยากาศสองฟากฝั่งแม่น้ำยามเย็นดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับแล้วก็ดูวิถีชีวิตคนริมน้ำนะครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบายทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงา
นั่นแหละครับอยุธยากรุงเก่าของเราแต่เก่าก่อนที่ปัจจุบันหลายภาคส่วนก็
ม กินอยู่อย่างไทยเที่ยวแบบไทยๆมี Friendly Design ตามสไตล์ไทยแลนด์
รวมพลังกันขับเคลื่อนอย่างคึกคักแข็งขันเพื่อก้าวไปสู่ความเป็น เมืองอารยสถาปัตย์ เมืองท่องเที่ยวเพื่อ
ผู้คนจากทั่วทิศทั่วแดนสุขใจเหลือแสนได้มาเที่ยวเมืองไทยท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี
คนทุกคนครับ
Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบายทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงาม